This is Timothy.
Slow slow ทุกคนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทามากิ Drive นะคะ ถนนเส้นนี้เรียกว่าทามากิค่ะ คือความยาวก็นี่แหละค่ะทางมิชชั่นเบย์นะคะ ไปที่ city นะคะ ค่ะ ทั้งสองฝั่งนะคะก็จะเป็นเป็นทะเลนะคะ ซึ่งสำหรับจอดเรือนะคะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ แล้วก็ด้านขวามือก็เป็นส่วนทะเลที่สำหรับแบบจอดแล้วก็ training นะคะทุกคนอากาศร้อนสดชื่นมาก ๆ ค่ะวันนี้ โอ้ beautiful view look
Training.
อ๋อ
Training.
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 Yeah yeah I see. อืมค่ะเขากำลังแบบมีการ training boat.
Oh, just training on their bikes.
อ๋อ the bike the bike training โอเค
Bikes are training.
Bicycle ค่ะด้านนี้นะคะทุกคน แล้วก็ด้านนี้ค่ะ ทุกคน จอดเรือสวยไหมคะ โอเคแล้วกลับมานะคะตรง ตรงที่ look how good look look can move อืมโอ้ big bike อยู่หน้าเราค่ะทุกคน big bike โอเค ถนนทามากิก็เป็นเส้นที่สำคัญมากค่ะทุกคนเพราะว่ามันเป็นถนนเลียบของฝั่งทะเลนะคะตั้งแต่ทางนี้นะคะ city นะคะ ไปถึงนู่นเซนเทเลียสนะคะ ดูรถจอดแถวนี้เยอะเลย เพราะว่าตรงนี้นะคะมีมี swimming pool นะคะ ใหญ่มากนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือของเรานะคะ แล้วคนก็มา swimming เนาะ Stop stop stop. People come swimming there, I think. คุณผู้ชมคะ รถไฟค่ะ train train เห็นไหมคะ train มาจากต่างจังหวัดนู่นแหละ Why so many this one for what for what this one?
Oh, for runabout boats.
อ๋อ
So boats are out on the harbour and they leave their trailer here.
อ๋อ คุณผู้ ชมคะ อ๋อนี่นี่คือรถนะคะ รถที่แบบลากเรือนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เห็นจอดไว้เยอะเลย <laughs> คือเขาเอาเรือลงทะเลอะค่ะ ที่เอามาจากบ้านเขานะคะ คนที่มีเรือค่ะ เรือยอชต์เรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องการจะไปจ่ายค่าค่าจอดตามตามผับนะคะ ตามศูนย์ แต่ทีนี้ก็จอดไว้หน้าบ้านนะคะ เวลานั่นก็มีที่ลากนะคะ
Don't know about a swimming pool.
มา อ๋อ นี่ค่ะ swimming pool ตรงนี้ค่ะทุกคน แบบ swimming pool แบบใหญ่มาก คนก็มา swimming ตรงนี้นะคะ ทุกคนมองเห็นไหม ค่ะมันก็อยู่ติดชายทะเลมันก็ได้วิวสวยๆนะคะ โอเค อืมเอาหมุนกลับมานะคะทุกคน Look, look how cable. Now really good. Look, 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 look. You check can turn, look.
Can turn.
Yeah, look, look, look. That's good. ทุกคนคะนี่เป็นท่าเรือนะคะ เรือสำหรับสินค้านะคะ ตรงนี้ท่าเรือขนส่งสินค้านะคะ จะมีคอนเทนเนอร์เยอะเลยนะคะ แล้วก็มีเครน
Container wharf.
yeah
Container wharf.
yeah นี่เห็นไหมคะ โอ้แดดดีดีค่ะวันนี้แดดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยค่ะทุกคน โอเค เราหมุนกลับมานะคะทุกคนหมุนกลับมาอ่าตรงไปนะคะนู่นเราจะมองเห็นสกายทาวเวอร์แล้วนะ ทุกคนคะ เราสามารถจะตรงไปก็ได้นะคะ ที่จะไปไปข้ามฟากนะคะ หรือว่าจะไปขึ้นทางด่วนทางนี้นะคะ โชเฟอร์ก็เลือกที่จะไป go go not stop go โอเคแคลรี่แคร์นั่นค่ะ Go hand please. There, two hand. โอเค อันนี้ก็เป็นถนนเส้นรอบเมืองนะคะทุกคนด้านด้านหน้าของพวกเราก็เรียกว่าพาเนลนะคะ เขตพาเนลค่ะ จะเป็นตึกนะคะ ตึกนี้ก็ตึกอะไรเนี่ย คือสง่างามอยู่ตรงหัวมุมนี่แหละ ค่ะด้านขวามือก็คือฝั่ง city นะคะทุกคนด้านซ้ายมือก็คือฝั่งพาเนลค่ะ ขับมาตรงนี้นะคะจากพาเนลไป city ก็เดินไปหากันได้ไม่ไกลค่ะ ถนนพาเนลนะคะจะมีร้านค้าเยอะมากเลยรวมถึงร้านอาหารนะคะ ร้านกาแฟนะคะ ร้านขายดอกไม้ร้านซาลอนนะคะทุกคนก็คืออันนี้เป็นสะพานของรถไฟเนาะ
ร้านอาหาร
เออร้านอาหารค่ะต้องแยกตรงนี้แหละค่ะทุกคนถ้าเกิดต้องการจะไปพาเนลนะคะ ก็ไปด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ไป city นะคะ สามารถน่ะไปทางนี้ได้เลยค่ะ หรือตรงไปอีกก็มีทางแยกที่จะเข้า city ได้ได้หลายทางหลายจุดนั่นเองนะคะ นี่ค่ะอ่าโชว์ให้ชมไปพาเนลนะคะ ทุกคนนี่ โอเคค่ะ ตึกแถวนี้ค่อนข้างสูงนะคะทุกคน อันนี้ ก็เป็นออฟฟิศนะคะ ค่ะ ตรงไปนะคะจะเป็นมอเตอร์เวย์นะคะทุกคน จะเป็นมอเตอร์เวย์ค่ะ ถ้าเราไม่ตรงไปนะคะ เราจะไปด้านขวามือก็เข้า city ไปนะคะ เลี้ยวก็คือเลี้ยวได้หลายทางนั่นเองนะคะ นี่ค่ะจะขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วนะคะทุกคน มอเตอร์เวย์ที่นิวซีแลนด์นะคะ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะ no pay เนาะ มอเตอร์เวย์ no pay เนี่ย คือเป็นมอเตอร์เวย์ที่แบบไงล่ะก็ยังเป็น เป็นเมืองไม่ใหญ่นะคะ ทุกคนก็เลยไม่มีกฎระเบียบของการจ่ายตังค์นะคะ ไม่มีด่านนะคะ นอกจากจุดสำคัญสำคัญอย่างเช่น
Take the motorway towards the Harbour Bridge.
โอเค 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 I know that. นอกจากบางจุดอย่างเช่น อุโมงค์นะคะทุกคน อุโมงค์บางจุดอาจจะต้องเสียตังค่ะ เสียก็ไม่เยอะประมาณสองดอลสามดอลประมาณนั้นนะคะ ค่ะ ก็คือขับรถที่นิวซีแลนด์ <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องการขึ้นมอเตอร์เวย์ ซึ่งมันเป็นเมืองไม่ใหญ่มากเนาะ ค่ะ เขาก็มีระบบการ จราจรนะคะ แบบนี้แหละค่ะ ก็ค่อนข้างสะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องกังวลมากเกี่ยวกับการต้องมานั่งจ่ายตังค่ามอเตอร์เวย์นะคะ ไม่เหมือนกรุงเทพนะคะทุกคน ค่ะ อันนี้ก็คือเลาะมาจากเส้นในเมืองนะคะ ถ้าไปในเมืองอาจจะรถติดนะคะ ซึ่งเราจะมุ่งหน้าไปข้ามสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์นะคะ ก็คือเลาะมาทางนี้นะคะ รอบๆนี้ ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ ขึ้นมานี้มันจะเห็นมุมสูงนะคะ เห็นมุมสูง นี่ค่ะ ขึ้นมาค่อนข้างสูงนะคะ ตอนนี้ โอเค ทุกคน ที่จะตรงไปก็คือ Harbour Bridge เรียกว่า North Shore นะคะ North Shore ก็คือฝั่งเหนือของ Shore ก็คือฝั่ง คือ คือน้ำอะค่ะ คือ คือฝั่งทะเลอะค่ะ Shore ก็คือฝั่งทะเลนะคะ North ก็คือด้านเหนือนะคะ ทีนี้เขาก็เรียก North Shore นะคะ ตอนนี้ขอเชิญชม Sky Tower สวยๆค่ะทุกคน อ่า ลงมานี่ Sky Tower ค่ะ ตรงนี้เป็นไฟแดงนะคะ ไฟแดงไฟเขียวนะคะ ต้องชะลอนะคะ เขาปล่อยเขียวแล้วค่อยมานะคะ นี่ค่ะ Sky Tower นะคะ ทุกคนคะอันนี้มันก็เป็นอุโมงค์นะ but this one no need to pay นะเนาะ no no payment เนาะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์ลอดนะคะ ใต้ทางด่วนเอ่อใต้ทางด่วนอีกอีกเส้นหนึ่งข้างบนเนาะ หรือว่าเขาทำเป็นตึก ก็ไม่แน่ใจนะคะ ข้างบนนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องจ่ายนะคะ แต่จะมีบางจุดที่ต้องจ่ายนะคะ คือเราจะผ่านจุดที่ต้องจ่ายเราจะ จะโชว์ให้ดูนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำต่อไปนะคะ กับคลิปถัดไปค่ะ เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะคะ ทุกคน ขอบคุณนะคะ